ฉีกแนวแซวจักรยานสุดจี๊ดวันนี้พบกับ Trek e m o n d a นะครับผมเอามาจัดทรงใหม่นะครับตั้งแต่เปลี่ยนแฮนด์นะครับเปลี่ยนล้อนะครับอัพลูกรอกแล้วก็อัพกระโหลกนะครับเดี๋ยวดูกันว่าหลังจัดทรงแล้วนะครับจะหล่อสวยลื่นขนาดไหนครับไปดูล้อนะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว visp B Series นะครับตัวท็อปของค่าย visp เลยนะครับเป็นขอบ curve นะครับไม่ว่าจะเป็นรถทรง aero ทรง all round นะครับตัวนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับผมตัวลูกปืนนะครับจะเป็นเซรามิกนะครับส่วนโม่นะครับจะเป็น Russian นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน โอ้โห เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเปลี่ยนล้อหน้าแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม แฮนด์นะครับลูกค้าเลือกเป็นของ visp Builder รุ่น Hyper S นะครับจะเปลี่ยนจากระบบที่เป็น stem นะครับเป็น High Integrate แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผ้าพันแฮนด์ลูกค้าเลือกเป็นตัว c i c l o v a t i o n นะครับผมเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ ลูกรอกนะครับลูกค้าอัปเกรดเป็นของ L2 นะครับจะเปลี่ยนเป็นทั้งขาพูเล่เป็นคาร์บอนเลยนะครับแล้วก็รูลูกรอกใหญ่นะครับอันนี้เป็นเซรามิกแล้วนะครับลื่นๆแบบนี้เลย ของเดิมเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนะครับผมลูกรอกของ L2 อยู่ที่ 1,390 บาท